สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมีตังสวัสดีค่ะ มีตังสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เพิ่นย่านเสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้องอยู่ข้างนอกฟ้าฮ้องครึมคำครึมคำอยู่บ่ฝนสิตก ทางพี่น้องฝนตกบ่น้อพี่น้อง เดี๋ยวปรับกล้องนิดหนึ่ง ทางพี่น้องฝนตกบ่ เนี่ยเสียงฟ้าฮ้องย่านนี่ แล่นมาขึ้นตักแม่ คันฟ้าฮ้องต้องได้อยู่เทิงตัก อืม ต้องได้นั่งอยู่เทิงตักแม่คันเสียงฟ้าฮ้อง ย่านพู้นพี่ลูกตาลอยู่ในมุมพู้น มุดอยู่แต่เห็นเนี่ย มุดอยู่น่ะ นี่เห็นแต่หางเอาหมอนปกไว้ คันเพิ่นย้านต้องเฮ็ดจั่งซี้ คันเพิ่นย้านต้องเฮ็ดจั่งซี้ต้องเอาหมอนปิด ต้องเอาหมอนปิดไว้คันเพิ่นย้านอืม อยู่ในมุม ซุกอยู่ในหั้นน่ะต้องหาหม้องให้เพิ่นซุก เออ คันย้านต้องหาหม้องให้ซุกอืม โอ้ยความอ้วนลูกข้อย มันอ้วนมากเลยนะนี่นะ เข้าใจว่าหมาคือหมูนี่เหรอ ฮะ มันไม่ใช่หมาแล้วมันหมูแล้วเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงหมาแล้วนะมันเลี้ยงหมูน้อยแล้วเนี่ยเนี่ยดูทรงเลยเนี่ยอืม แล้วอ้วนเหมือนแม่เลยนะเนี่ยมีตังค์น่ะ อ้วนเหมือนแม่ แม่พาอ้วน นี่แหละเขาว่าอันหมาผู้ใดก็ หมาผู้ใดก็คือผู้นั้นพี่น้องอืม หมาไผก็คือผู้นั้นเขาว่า คืออีหลีคือเจ้าของ มีตังนี่คือแม่นี่คือแม่คักนี่ เหมือนแม่มากหมาอ้วนนี่ หมาอ้วนนี่เหมือนแม่มากเลยหมาอ้วนมีตังค์ มันก็เหมือนแม่มากเลยนะเนี่ยเหมือนไม่ได้เลี้ยงหมาหรอกนี่เราเลี้ยงหมูน้อยไว้ เออ เลี้ยงหมูน้อยไว้ตัวหนึ่งเนี่ยเออ มันไม่ใช่หมาแล้วมันหมูน้อยแล้วเนี่ยอ่า เลี้ยงหมูน้อยไว้แม่เลี้ยงหมูน้อยไว้ตัวหนึ่ง <laughs> กินหลายพี่น้องกินเก่ง พี่ลูกตาลหมดอยู่ในสอบ ส่งคือฝนสิตกมานี่ หลายมื้อละ เมื่อเช้านี่ก็ตกมาหน่อยหนึ่งอืม นึกว่ามันสิตกแรงบ่แม่น ตกมาหน่อยเดียว เออ ถ่ายคลิปบ่ได้ล่ะพี่น้องคันฝนตกฟ้าฮ้องคันฟ้าฮ้องน่ะเออ บ่ได้ถ่ายคลิปดีดอก เพราะว่าเพิ่นก็สิจองตักเดะ เออ คันฟ้าฮ้องจองตักแม่โลดบ่ไปไส ย้านอืมต้องมาอยู่เทิงตักอืมต้องมาอยู่เทิงตักแม่ คันฟ้าฮ้องต้องมาอยู่เทิงตักพี่ลูกตาลก็ต้องหาหม้องซุกให้ อ่าต้องหาหม้องซุกให้พี่ลูกตาลน่ะหาหม้องซุกหม้องซนให้พู้นฟ้าฮ้องแรงเด้พี่น้องพู้นน่ะคำพำคำพำเด้อ ได้ยินบ่ เสียงฟ้าฮ้องแรงขนาด เออ บ่อัดก็บ่ได้บ่อัดก็บ่มีคลิปลง <laughs> <laughs> คันเราบ่ลงน่ะทุกอย่างมันก็สิลดลงเบิดพี่น้องต้องลงอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะอ่าเอาความน่ารักของน้องมีตังมาให้เบิ่งกับพี่ลูกตาลอ่าย้านเสียงฟ้าร้องนั่นอ่าพากันย้านเสียงฟ้าร้องพี่ลูกตาลหมดอยู่พุ่นพุ่นอยู่ใต้พุ่นใต้เห็นแต่หางเห็นแต่หางพุ่นเอาหมอนปิดไว้อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุญขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย